สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ อ่าสิบสามนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะหุ้นนิเคอินะต้องเอาให้ได้นะครับต้องเอาให้ได้นะรอบเช้าก็เด้งนะครับขอแสดงความยินดีกับคนที่รูดนะ สายรูดเท่านั้นนะครับได้บ่อยนะ รูดมันออกเก้าศูนย์ให้แปดเก้าศูนย์เน้นที่แปดกับเก้ามันมาเก้ากับศูนย์นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใครที่โชคดีก็ขอให้โชคดีขึ้นโชคดีต่อๆไปใครที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆนะครับขอให้มารอบนี้นะขอให้เด้งๆขอให้จับถูกนะครับบางท่านก็ วิธีการนะ แนะนำนิดหนึ่งตรงที่ว่า บางคนก็บอกว่าชอบเลขนี้เลขนี้ แต่ก็ไม่มาทักทีเพราะว่าตัวเองชอบ หนึ่งเพราะว่าดวงตัวเองโชคตัวเองยังมาไม่ถึงไม่ถูกจังหวะอะไรประเภทนี้นะครับอืมถ้าเกิดใครที่ดวงไม่มาทางนี้โชคไม่มาทางนี้ให้เอาเลขที่ไม่ชอบนะไปลงทุนนะครับอืมไปทำนะไปใช้นะ อืมอย่าเอาเลขที่ชอบนะเลขที่ชอบมันไม่มาหรอกอืมเพราะเราไม่มีโชคทางนี้อะไรเงี้ยมันเราไม่มีดวงทางนี้ประมาณนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้พลิกแพงว่างั้นเถอะพูดง่ายๆให้พลิกแพงให้เอาอีกด้านหนึ่งเลยว่างั้นเถอะพูดง่ายๆอืม อาจารย์ก็เคยไปนะ เคยไปอยู่ในกลุ่มเขาอ่ะอืม อยู่ในกลุ่มเขา เขาพากันลงทางนี้หมดเลยทั้งหมดเลยทุกคนเลยอืมคนสิบคนยี่สิบคนเป็นก้อนๆนะลงทางนี้หมดเลยอาจารย์ไม่ลงเลยรู้ว่ามัน รู้ว่ามัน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 ไม่ชอบมาพากลน่ะ เจ้าอ่ะ อาจารย์ก็มาลงอีกข้างหนึ่งคนเดียวเลยผลสุดท้ายมันออกมาข้างเดียวตรงที่อาจารย์ลงคนเดียวเขาเอามากมาจ่ายน้อยเขาก็ได้กำไรประมาณนี้วิธีการก็คือบางทีอาจารย์เน้นตัวนี้ ตัวที่เน้นมันไม่ออกหรอก มันจะมาออกทางตัวที่ไม่เน้นประมาณนี้นะครับวิธีการนะพลิกแพงเอานะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะขอขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับเราก็มาชมกันรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายเป็นยังไงมาดูกันนะครับ สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับรอบสุดท้ายนะออกบ่ายโมงแล้วนะครับสาม สี่ ห้าเน้นที่สี่กับห้าฟันธงที่ห้านะครับ คิดเอานะคิดเอานะบอกแล้ว ห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าสี่หกหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สามคือตัวรองนะครับอืมสามก็ระมัดระวังด้วย สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้านะครับชุดวินนะอืมประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆหน่อยอืม ตามนี้เอา เลขวินหาย อืมเอาเอาตามนี้ก่อน อืมสามสี่ห้านะครับนะครับ เน้นที่สี่กับห้านะครับอืมครับ อันนี้คือคู่เจาะนะครับคู่เจาะนะมันไม่ค่อยแม่นคู่เจาะ รอบที่แล้วมันยังมา กินตับกันเองเลยอันนี้กินตับก็คือให้สามสี่ห้า ก็สามสี่สี่สามสามห้าห้าสามสี่ห้าห้าสี่เนี่ยเลขกินตับกันเลขพี่น้องกันนะครับประมาณนี้ส่วนสามก็คือตัวรองนะครับ สายรูดนะครับเน้นรูดที่ห้ากับสี่นะส่วนตัวรองคือสามนะครับชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ ส่วนสายมากสายรูดนี่แหละจะได้กินเนี่ยสายรูดเนี่ย อืมประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับอ่า อืมครับโชคดีโชคดีนะครับอ่า ก็คงจะเท่านี้นะครับพบกันใหม่นู่นวันจันทร์นะ อ่าเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับวันจันทร์นะครับ พบกันใหม่วันจันทร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับรอบบ่ายนะมีเงินใช้เสาร์อาทิตย์นะครับขอบคุณครับ อ่า